สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงให้กับคนที่เกิดวันพฤหัสในเรื่องของความรักในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โดยเราจะอ่านไพ่ตัวตนลักษณะช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ คนวันพฤหัสและทำนายดวงให้กับคนโสด และจะอ่านไพ่ให้คนที่ มีคู่เนาะ ทีนี้เรามาดูลักษณะนิสัยตัวตนของเขาเนี่ยปกติแล้วคนเกิดวันพฤหัสเขาจะเป็นคนแบบเป็นหนุ่มฮอตสาวฮอตเนาะ แต่ว่าเขาอ่ะก็จะรักใครรักจริง ไม่ชอบการนอกใจแล้วก็ไม่ชอบการถูกหักหลังนะคะ เขาเป็นคนที่ตกหลุมรักคนได้ง่ายแต่รักคนยากนะ แล้วถ้าเกิดเขามีรักมีความรักเนี่ยเขาก็จะอารมณ์ดีทั้งวันแบบมีความสุขอะเนาะคนมีความรักมันก็จะมักมีความสุขเนาะ <laughs> ประมาณนั้นมาดู คนเกิดวันพฤหัสในช่วงนี้สิงหาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างตัวตนของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ เดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างชาววันพฤหัส ใบแรก Queen of Cup Queen of Cup เป็นลักษณะของคนที่มีญาณสัมผัสพิเศษมี Sixth Sense เขาเป็นคนที่มีจิตใจอ่อนโยนอบอ้อมอารีมีน้ำใจแต่ว่าช่วงนี้เหมือนเขาแบบเหนื่อยๆเหนื่อยไม่ได้เหนื่อยหรอกเบื่อ เป็นลักษณะของนอยๆอ่ะไม่ใช่เหนื่อยๆนอยๆ นอยๆเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหยุดนิ่งอยู่กับที่ประมาณนั้นเนาะ แต่เขาเป็นคนที่ เป็นคนอบอุ่นนะอบอ้อมอารี ว่าช่วงนี้เขาอาจจะอยาก คงไม่ได้อยากหรอกแต่ว่าอารมณ์มันจะเหนื่อยๆเหนื่อยๆยังไงไม่รู้เนาะ มาดูกันต่อคนวันพฤหัส ช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไงกันบ้างคะวันพฤหัส มาSeven of Wands Seven of Wands มันจะเป็นลักษณะของ การที่เรา เหมือนแบบ ไพ่อันนี้มันเป็นไพ่ไม้เนาะไพ่ไม้มันจะเป็นเหมือนในเรื่องของงานนะเหมือนเราตั้งใจพยายามอย่างหนักที่จะ ยึด ไม่ใช่ที่จะยึดแหละที่จะยึดเหนี่ยวงานตรงนี้เอาไว้ด้วยความมั่นคงอยากให้มันมั่นคงอ่ะเราก็เลยตั้งใจทำมันอย่างหนักอ่ะ ประมาณนั้นนะในเรื่องของงานนะคะ มาดูกันต่อ คนวันพฤหัสในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้างคนวันพฤหัส มา The Chariot The Chariot มันจะเป็น คนที่เกิดราศีกรกฎนะคะ The Chariot มันจะเป็นเหมือน ช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคในเรื่องของยวดยานพาหนะ การขนส่งการเดินทางเนี่ย มันจะเกิดความล่าช้า หรือไม่ก็ Queen of Cup มันจะเป็นลักษณะของในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยเนาะ มันอาจจะนำพาให้เราได้ไปเจอกับคนในเครื่องแบบก็ได้ คนที่มี ทำงานเกี่ยวกับขนส่ง ทหาร ตำรวจ คนในเครื่องแบบอะ หรือเจอกับรักทางออนไลน์ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อ คนวันพฤหัส เป็นยังไงกันบ้าง ช่วงนี้สิงหาคมคนวันพฤหัสเป็นยังไงกันบ้างคะ ว้าว The Fool The Fool เป็นลักษณะไพ่หมายเลข0เนอะ มันหมายถึงการเริ่มต้น มันหมายถึง การที่เขาอยากออกไปผจญภัย อยากไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ อยากออกเดินทาง อยากท่องเที่ยว มันหมายถึง การที่เขา อาจจะได้ เริ่มต้นทำงานอะไรใหม่ๆ มันหมายถึงคนที่เริ่มต้นทำงานแล้วกำลังจะผ่านโปรอะไรประมาณนี้เนาะ หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เขายังไม่อยากจะยุ่ง ยังไม่อยากจะมีรักอะ เขาอยากท่องเที่ยวอยากเดินทางไปก่อนอะตอนนี้เนาะ The Fool นะคะ ดูกันต่อ คนวันพฤหัส แฟบQueen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่ เด็ดเดี่ยว มุ่งมั่น มั่นใจ คือเขาเป็นคนที่ ทำอะไรก็ทำจริง เป็นลักษณะของคนที่อาจจะผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว หรือคนที่เป็นม่ายก็ได้เนาะ Queen of Swords นะ เขาจะ เด็ดเดี่ยวนั่นแหละ ช่วงนี้อาจจะ คิดในเรื่องของ อยากจะแก้ปัญหาในเรื่องของงานในเรื่องของอุปสรรคเนี่ย เขาอยากจะทำมันให้ได้นะ คิดว่าเขาทำได้นะ เขานั่งอยู่ที่สูงขนาดนี้นะ <laughs> ทีนี้มาดูคนโสด คนโสด วันพฤหัสช่วงเดือนสิงหาคม คนโสดเป็นยังไงกันบ้าง คนโสดวันพฤหัส ใบแรก ว้าว Ten of Pentacles การเงินไม่ต้องห่วง มีเงินแน่นอน มีเงินอยู่ในมือ เงินก้อนโต มีเงินเยอะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาก็จะได้ แบบว่ามีความ เขาเรียกว่าอะไร อุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์ คือความเพียบพร้อม สมบูรณ์ในเรื่องของความรักอะ ถ้าเป็นโสดที่ยังไม่มีครอบครัว ก็อาจจะเป็นในเรื่องของ ญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง หรือ นั่นแหละ ครอบครัวนั่นแหละ มาให้ความรักความสัมพันธ์กับเขาในตอนนี้นะ คนโสดนะคะ แต่ในเรื่องของเงินน่ะมีเลยล่ะ มีเงินเข้ามาเยอะเลยล่ะ 10 เหรียญ มาดูกันต่อคนโสดวันพฤหัส ช่วงเดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้าง แวว Eight of Swords Eight of Swords เป็นลักษณะของ ไพ่หนึ่งดาบเนาะ มันเหมือนแบบจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะ ส่งดาบ เล่มนี้มาเพื่อช่วยขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรค ให้เราสามารถผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคในช่วงนี้ไปได้ และเราทำได้เนี่ย แต่ในรูปนี้มันคือกุญแจเนาะ มันคือกุญแจที่จะไขปัญหา ไขอุปสรรค ทุกๆอย่างเนี่ย เราจะทำได้และเราจะผ่านมันไปได้ด้วยดีด้วย ทีนี้ถ้าถามว่าในเรื่องของความรัก หนึ่งดาบ หนึ่งดาบในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ มันก็อาจจะ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ การฝ่าฟันปัญหาของเขา ลักษณะของเขาคือเป็นคนที่จริงจังเนาะ เป็นคนที่จริงจังไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ งานช่วงนี้มีอุปสรรคมีปัญหา ความรักก็เหมือนกัน ถ้าใครกำลังมีอุปสรรคมีปัญหานี่เขาจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้ เนาะ ในเรื่องของความรักมันก็ยังไม่ค่อยโดดเด่นเนาะ ไพ่นี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของการงานซะส่วนใหญ่ คนที่โสด จะมีมานะ จะมีคนรักเข้ามานะ แต่ว่าถ้าเข้ามาช่วงนี้มันอาจจะเหนื่อย เพราะว่าอันนี้มัน ความรักอาจจะดูเหนื่อยๆ เพราะว่ามันอาจจะต้องพากันแก้ปัญหา อะไรสักอย่าง มีปัญหาอะไรคาราคาซังอยู่เนี่ย มันเหมือนจะต้องแก้ปัญหาแล้วมันจะแก้ได้ด้วย เนาะ มาดูกันต่อคนโสด วันพฤหัส ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไงกันบ้าง The Lover <chuckles> คนโสดจะได้เจอ คู่รัก คนรัก จะได้เจอคนที่ เข้ามามอบความรักความอบอุ่น เป็นรักที่โรแมนติกนะ เนี่ยเขากำลังจะเข้ามาแล้วคนโสด จะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์เนาะ ครั้งใหม่ เราว่ามันเป็นรักครั้งใหม่อะ ไม่ใช่คนเก่าแน่นอน เป็นรักครั้งใหม่ที่เขาจะ เข้ามาแล้วทำให้เราสดใสสดชื่น หรือถ้าไม่มีคนรักเข้ามาช่วงนี้เราก็อาจจะแบบ มีเสน่ห์ มีเสน่ห์ใครเห็นใครก็หลงไหลหลงรักอยากเข้ามาพูดคุยด้วยอ่ะมันเป็นลักษณะนกตัวนี้มันเป็นลักษณะของการพูดคุยเจรจาเนาะเพราะนกตัวนี้เขาเป็นลักษณะของเนี่ย เขาแบบเป็นนกที่ มีเสียงไพเราะเนาะ พูดแล้วคนเชื่อพูดแล้วคนรักพูดแล้วมีเสน่ห์เนี่ยดูสิมันมีผีเสื้อเกาะอยู่รอบๆผู้หญิงอ่ะมันคืออะไรที่สดชื่นสดใสเนี่ยอยู่นิ่งๆเขาก็จะได้เจอกับ คนที่ดีที่กำลังจะเข้ามาเนาะเป็น The Lover นะคะ ว้าวทำคนโสดทำไพ่คนโสดมาตั้งนานเนี่ย The Lover เพิ่งออก คนวันพฤหัส มาดูกันต่อ ว้าวนะมันหงายออกมาแล้วเอาเลยแน่แต่จะมีปัญหามีอุปสรรคนะ ในเรื่องของ การงานในเรื่องของความรักมันจะมีอุปสรรคมีปัญหาจะต้องฝ่าฟัน มันจะมีเรื่องให้ต้องฝ่าฟันอะ มาดูกันอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายความรักคนโสดวันพฤหัสเป็นยังไงบ้าง คนโสดอุ้ยไม่เป็น The Magician The Magician เป็นผู้หยั่งรู้เป็นผู้ ชาญฉลาดเป็นไพ่ของนักพยากรณ์หรือไพ่ของหมอดูนะคะช่วงนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะมีวาจาเป็นเสน่ห์ มีเสน่ห์อะแต่ว่าในเรื่องของความรักเนี่ยเหมือนว่า อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจน เพราะว่าเขา น่าจะอยากจะกำลังศึกษาหาความรู้ในเรื่องอื่นๆ อย่างมากอะตอนนี้เขาเป็นผู้หยั่งรู้อะเขาเป็นคนที่ อยากรู้อะไร เป็นคนฉลาดอะเป็นคนฉลาดเรียนรู้เร็ว คิดเร็วทำเร็ว <coughs> อาชีพที่เหมาะ ก็สำหรับคนที่แบบ <coughs> มี sixth sense มีอะไรแบบเนี้ยเขาจะทำได้ดีคือหมอดูนั่นแหละ ฟันธงไปอย่างนั้นเลยแล้วกัน <laughs> ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเนื่องจากเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์โดดเด่นเนาะ ใครที่เข้ามารอเครื่องบินไปก่อนนะ โทษทีนะคะ เครื่องบินบินต่ำ มันบินต่ำเสียงมันเลยดัง ใครที่เข้ามาเนี่ยช่วงนี้เหมือนมีโอกาสที่จะได้พบกับ คนรักคนถูกใจ เนี่ยไพ่หมายเลข1 The Magician เนาะมันเป็นการเริ่มต้น เมื่อกี้แต่หมายเลข0ไปแล้ว เรามาเจอหมายเลข1มันเป็นการเริ่มต้นที่จะได้พบรักแบบไม่คาดฝัน ความสัมพันธ์คือต้องดูดูกันไปก่อน นะ อาจจะได้พบรักอย่างไม่คาดฝัน ไม่รู้มาจากทางไหน เพราะว่าตอนนี้เขามีเสน่ห์ หรืออาจจะได้เจอแบบเขาเรียกว่าอะไร เจอกันแล้วประทับใจกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันเลยอ่ะ หรืออาจจะมีใครบางคนแอบรักแอบชอบใครอยู่นะ The Magician นะคะ คนโสดวันพฤหัสเราอ่านได้แบบนี้นะ ทีนี้เรามาดูคนมีคู่กัน คนมีคู่ คนมีคู่วันพฤหัสช่วงเดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้าง คนมีคู่ คนมีคู่ ใบแรก ว้าว ช่วงนี้เหมือนโลเล โลเลไม่มั่นใจ มีอะไรสองทางให้เลือกอ่ะ ว้าว นี่ไง ไม่มั่นใจ ตอนนี้มั่นใจยังล่ะ มั่นใจแล้วไหมว่ามันต้องจบ <chuckles> คนมีคู่ มันเหมือนมันจะต้องจบอ่ะ มันจะต้องจบจากความรักความสัมพันธ์เดิมๆนะ เพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆ เรื่องเดิมๆเนี่ย มันโลเล ไม่แน่นอน คิดไปคิดมา คิดหน้าคิดหลังอยู่แบบนี้ไม่จบสักทีเนี่ย The Death ออกมาแล้ว The Death หมายเขาออกมาบอกว่าต้องจบ ต้องจบเพื่อที่จะไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ มันมีสิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้านะคะ คนมีคู่นะ เราไม่ได้บอกว่าให้จบนะ ให้ไปดูกันอีกทีนะ <chuckles> ดูเอาแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันเป็นอ่านแบบพลังงานโดยรวมนะคะ Four of Cup Four of Cup มันเป็นลักษณะของคนที่เบื่อหน่าย เซ็ง เขาหยิบยื่นอะไรมาให้ก็ไม่อยากรับเนี่ย ช่วงนี้เบื่อ นะ มาดูกันต่อ คนมีคู่ คนมีคู่ วันพฤหัส ในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นยังไงกันบ้าง จี The Justice Justice มันเป็นในเรื่องของความยุติธรรม ในเรื่องของกฎหมายเนาะ เหมือนว่าใครที่คาราคาซังกันอยู่ ยังเคลียร์กันไม่ลงตัวสักที มันจะมีกฎหมายในเรื่องของกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้อง จะทำให้เคลียร์กันได้ จบกันได้ มันจะน่าจะจบอย่างด้วยดีอ่ะ คนวันพฤหัส ถ้าจบแล้ว เราจะได้เปรียบนะ ดูอีกใบหนึ่ง พอบอกได้เปรียบปุ๊บ ปัญหามาเลยจ้ะ <chuckles> <laughs> มันจะมีอุปสรรคมีปัญหาอยู่บ้างแหละ ถ้ามีเรื่องกันในทางกฎหมายนะ มันต้องได้รบราฆ่าฟันกันมะ <chuckles> มันต้องได้แบบไม่ต้องถึงฆ่าฟันกันก็ได้ แต่ว่ามันต้องมีปัญหามีอุปสรรคเนี่ย ในเรื่องของ กฎหมาย อย่าไปกลัว อย่าไปกลัว เพราะว่าไพ่เดทมันออกมาบอกว่าถ้าจบ จากสิ่งที่มันโลเลไม่แน่ใจคาราคาซังอยู่เนี่ย มันจะดีขึ้น สิ่งดีๆรออยู่ข้างหน้า ถ้าเราจบตรงนี้ได้นะคะ คนเกิดวันคนมีคู่วันพฤหัสเนาะ เราไม่ได้จะตีความให้ต้องแยกกันต้องเลิกกันเสมอไปนะคะ อันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวม มันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งเนาะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ขอบคุณนะคะ